สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำการทำ Letterbox ในโปรแกรม DaVinci Resolve ครับ สำหรับ DaVinci Resolve ที่ผมใช้อยู่นี้เป็นเวอร์ชั่นที่ 17 เป็น free version นะครับสำหรับใครที่ใช้เวอร์ชั่นเก่ากว่านี้ ก็สามารถทำ Letterbox ได้เหมือนกัน วิธีการทำ Letterbox ก็มีอยู่หลายวิธี วิธีแรกก็คือให้เราไปที่เมนูด้านบนนะครับ Timeline คลิก แล้วก็ลงมาที่ Output Blanking แล้วก็มาเลือกที่ 2.35 คลิกเข้าไปครับ ก็จะมี Letterbox ให้เราโดยอัตโนมัติ ต่อไปนะครับ มาที่คลิปนี้ก็คือเราจะมี Letterbox ตลอด Timeline ของเราเลยนะครับ จนกว่าเราจะตัดต่อเสร็จ แต่สำหรับคลิปที่ไม่ได้ record มาบนขาตั้งกล้อง ก็อาจจะมีการขึ้นขึ้นลงลง การใช้วิธีนี้เราสามารถปรับ Composition ใหม่ได้นะครับผมมาที่เฟรมแรกของคลิปนี้นะครับ ก็ยังปกติรถไฟอยู่ตรงกลาง ก็เลื่อนมานะครับ ตรงนี้ผมว่ารถไฟอยู่ต่ำเกินไปแล้วนะครับ ผมก็มาที่ Inspector ตรงนี้นะครับ ถ้าใครไม่มีก็คลิกที่ Inspector มาที่วิดีโอ Transform แล้วก็มาที่ Position นะครับ ปรับขึ้นลงเราก็มาปรับที่แกน Y นะครับ แล้วผมจะปรับให้ขึ้นมานะครับ ประมาณนี้ โอเค แล้วก็คลิกที่จุด Keyframe ให้เป็นสีแดงครับ คลิก โอเค ทีนี้ก็เลื่อนดูครับ ต่ำไปอีกแล้วนะครับ ผมก็เอาขึ้น ประมาณนี้ เลื่อนมาดูครับ ตรงนี้รู้สึกว่าจะสูงไปนะครับ ผมก็เลื่อนลงมา เขาก็จะสร้างจุด keyframe ให้เราโดยอัตโนมัติเลยนะครับ เป็นสีแดง ก็เลื่อนไปเรื่อยๆครับ อันนี้ต่ำไปแล้ว โอเค ต่ำไป โอเคแล้วครับ วิธีนี้ก็เป็นวิธีการทำ Letterbox แบบง่ายๆนะครับ เวลาเราจะใส่เทคซ้อนคลิปซ้อนอะไรก็ไม่มีปัญหานะครับ เหมือนเราตัดต่อปกติธรรมดา เขาก็จะใส่ Letterbox ให้เราเลย ทีนี้เมื่อเราทำ Letterbox ไปแล้ว แล้วตัดต่อไปเราจะเปลี่ยนใจไม่ใช้ก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับ ก็ไปที่เดิมครับที่ Timeline แล้วไปที่ Output Blanking แล้วก็มาที่ Reset ครับ ก็จะไม่มี Letterbox แล้วนะครับ แต่ที่เห็นขอบดำๆเนี่ยนะครับ ขอบดำๆข้างล่างก็เพราะว่าเราไปปรับ position Y ไว้นะครับ อันนี้ถ้าเราจะ reset เราก็มาที่ตรงนี้นะครับ ปุ่ม reset แล้วก็คลิกเข้าไป ในตัวอย่างนี้ผมยังไม่ reset นะครับ เพราะว่าผมจะทำ Letterbox ในวิธีต่อไป วิธีต่อไปก็คือการทำ Letterbox โดยใช้ไฟล์ภาพนิ่งที่เป็น PNG มาใช้นะครับสำหรับใครที่ไม่มีไฟล์ PNG ที่เป็น Letterbox นะครับ ก็สามารถดาวน์โหลดมาจากอินเทอร์เน็ตได้นะครับ มาที่ Google นะครับ แล้วก็ search คำว่า Free Letterbox นะครับ Free Letterbox PNG นะครับ แล้วก็มาที่เว็บนี้นะครับ 352 Free Letterbox Template for Video Editing นะครับ คลิกเข้าไป ก็มาที่เว็บ Premium Beast ลงมาด้านล่างจนเจอคำว่า Download Free Letterbox Template นะครับ คลิกเข้าไป แล้วก็เซฟไฟล์นะครับ โอเค ก็ดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อเราดาวน์โหลดไฟล์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็น zip ไฟล์แบบนี้นะครับ คลิกขวาแล้วก็ extract all นะครับสำหรับ zip ไฟล์ตัวนี้ผมได้แตกไฟล์ออกมาแล้วนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปดูนะครับ ก็จะมีของ Mac แล้วก็ของ Windows นะครับ ของ Windows ก็ดับเบิลคลิกไปที่ Letterbox Template นะครับ ก็จะมี Black กับ White นะครับ ก็ส่วนมากเราใช้สีดำนะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไป ก็จะมีให้เลือกนะครับ 2.5K 2K อะไรทำนองนี้นะครับสำหรับโปรเจกต์ที่ผมทำอยู่นี้นะครับ ก็เป็น Full HD นะครับ 1080p ดับเบิลคลิกเข้าไป ก็จะมีทั้งแนวตั้งแนวนอนนะครับ ส่วนของผมก็จะเลือกอันนี้นะครับ Cinemascope นะครับ 235 ก็เป็นสัดส่วนไซส์ที่ตรงกับ Letterbox วิธีแรกที่เราทำไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ ผมก็จะเลือกตัวนี้ครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ได้ import PNG ไฟล์เข้ามาแล้วนะครับ วิธีใช้ก็แค่ลาก PNG ไฟล์เข้ามาในไทม์ไลน์ของเราแค่นั้นเองครับ ให้อยู่บน track สูงสุดของไทม์ไลน์นะครับ เพราะว่าบางครั้งเราอาจจะมีวิดีโอหลายๆ คลิปซ้อนๆกันอยู่นะครับ เราก็วาง PNG ไฟล์ไว้ที่ track บนสุด แล้วก็ลากให้ครอบคลุมนะครับ โอเค วิธีนี้เราก็จะสามารถควบคุม Composition คือปรับแต่งให้ขึ้นบนหรือลงล่างได้เหมือนกับวิธีแรกเลยนะครับ แต่ความต่างของวิธีนี้ก็คือ เราสามารถใช้ Letterbox เป็นบางช่วงก็ได้ไม่จำเป็นต้องใช้ตลอดทั้งไทม์ไลน์เหมือนวิธีแรกนะครับ โอเค ถ้าผมต้องการใช้ช่วงแรกช่วงเดียว ผมก็ลากมาแค่ช่วงนี้ช่วงเดียวนะครับ ก็ playback พอหมดช่วงนี้ก็กลับมาเป็นแบบเดิมนะครับ หรือว่าจะลากคลุมให้หมดทั้งไทม์ไลน์ก็ได้นะครับ ก็จะมีความยืดหยุ่นในการใช้มากขึ้นนะครับ คือเราสามารถช่วงนี้ไม่ใช้ช่วงนี้ใช้ก็ได้ ซึ่งวิธีแรกจะไม่สามารถทำได้ครับ เดี๋ยวผมขอลากกลับมาเป็นแบบเดิมนะครับ ส่วน PNG ไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมานะครับ เขาจะให้สีขาวมาด้วย แล้วสีขาวใช้ในกรณีไหนนะครับ ผมจะทำให้ดูนะครับ ลากเข้ามาปุ๊บ ตรงนี้เราก็โอเค สีขาวก็จะเป็นในสไตล์นี้นะครับ เดี๋ยวผมขอปรับ Composition ก่อนนะครับ คลิกที่คลิป แล้วก็มาที่ Inspector Video Position มาที่แกน Y นะครับ ลากลงมานิดนึง โอเค สักประมาณนี้ สีขาวนี่นะครับ ก็จะได้อารมณ์ไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ส่วนมากเขาจะใช้ในวิดีโอที่น่ารักน่ารักนะครับ ฟุ้งฟิ้งมุ้งมิง แล้วประโยชน์ของการใช้ Letterbox สีขาวนะครับ ก็คือเราสามารถจะเปลี่ยนสี Letterbox ได้นะครับ วิธีการเปลี่ยนสีก็คือให้เราไปคลิกที่ PNG ไฟล์นะครับ แล้วก็มาที่หน้า Color Page ครับ คลิกเข้าไป โอเคนะครับ ถ้าใครไม่มี Timeline Viewer อยู่ตรงนี้นะครับ ให้คลิกที่ Timeline นะครับ เพื่อเป็นการเช็ค เพราะตอนนี้เราซ้อนวิดีโอไว้ 2 คลิปด้วยกันนะครับ Timeline เขาก็จะบอกว่าตอนนี้เราเลือกคลิปที่อยู่ข้างบนก็ถูกต้องแล้วนะครับ ทีนี้ให้มาที่ Color Wheel นะครับ สีขาวเรารู้อยู่แล้วอยู่ในช่วงไฮไลท์นะครับ ก็มาที่เกณฑ์แล้วก็มาที่จุดตรงกลางนะครับ ลากขึ้นไปหาสีชมพู ผมต้องการประมาณนี้ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็กลับไปที่หน้า Edit Page ตามเดิมครับ วิดีโอของเราก็จะเป็นแถบสีชมพูแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นสไตล์อีกแบบหนึ่งนะครับของการใช้ Letterbox ซึ่งวิธีแรกจะไม่สามารถทำได้นะครับ อันนี้ก็คือข้อได้เปรียบของการทำ Letterbox โดยการใช้ PNG ไฟล์ครับ วิธีต่อไปก็คือการ crop นะครับ อย่างแรกผมขอเอาไฟล์ PNG ออกไปก่อนนะครับ เมื่อสักครู่นี้เราได้ทำการปรับ position Y ไว้นะครับ ก็จะมีแถบดำๆอยู่ด้านบน ผมขอไป reset ก่อนนะครับ มาที่ Inspector แล้วก็นี่นะครับ คลิกที่ Reset ก็จะไม่มีขอบดำแล้วนะครับ ต่อไปก็มาที่ Crop นะครับ ดับเบิลคลิก แล้วก็มาที่ Crop Top นะครับ แล้วก็พิมพ์ 132 ต่อไปก็มาที่ Crop Bottom นะครับ คลิก 132 ก็จะได้เป็น Letterbox size เท่ากันแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราทำการ crop โดยวิธีนี้นะครับ ก็จะไม่สามารถปรับ Composition ได้นะครับ ผมจะลองปรับดูนะครับ เห็นไหมครับ ไม่สามารถปรับได้ reset ไปก่อน แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าเรามาที่คลิปนี้ เราก็ต้อง crop ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งจะทำให้เสียเวลามากๆเลยทีเดียว กลับมาที่คลิปเดิมก่อนนะครับ ผมขอยกเลิก crop ไปนะครับ มาที่ reset ตัวรวมเลยนะครับ ตัวบนสุดคลิก reset ก็จะไม่มีบาร์สีดำๆแล้วนะครับ วิธีที่ผมแนะนำก็คือไปที่ Effect Library นะครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกไปที่ Effect Adjustment Clip ลากลงมาเลยครับ โอเค ก็ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็มาคลิกที่ Adjustment Clip นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมครับ Crop Top แล้วก็มาที่ Crop Bottom นะครับ โอเค ก็จะได้ Letterbox เหมือนกันนะครับ แต่ข้อแตกต่างก็คือถ้าเราใช้ Adjustment Clip นะครับ เราสามารถปรับ Composition ได้ ก็มาคลิกที่คลิปวิดีโอนะครับ คลิกเข้าไปแล้วก็ปรับครับ นี่นะครับ สามารถปรับ Composition ได้ โอเค แล้วถ้าเราอยากให้มี Letterbox ไปตลอดไทม์ไลน์เราก็ทำง่ายๆครับ ก็มาลากที่ Adjustment Clip นะครับ ให้ครอบคลุมทุกคลิป ลองมาคลิปที่ 1 นะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นวิธีการคล้ายๆกับไฟล์ PNG นะครับ คือลากคลุมไปให้หมดทุกคลิป แล้วก็เอา Adjustment Clip ขึ้นไปอยู่ track ด้านบนสุดครับ ต่อไปนะครับผมขอเลื่อน Adjustment Clip มาที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาให้เท่ากับคลิปนี้มาที่คลิปนี้นะครับ ข้อดีอีกข้อหนึ่งสำหรับการใช้ crop กับ Adjustment Clip นะครับ ก็คือเราสามารถ Animation Letterbox ได้นะครับ ผมจะทำให้ดูนะครับ ผมขอขยายไทม์ไลน์นะครับ มาที่ตรงนี้ปุ๊บโอเค ผมก็ลาก Adjustment Clip มาสักประมาณนี้ครับ แล้วก็เอา Playhead มาที่เฟรมแรกของ Adjustment Clip นะครับ แล้วก็ Reset ที่ Crop Top นะครับ Reset ที่ Crop Bottom นะครับ โอเค แล้วก็กำหนดจุด keyframe ที่ Crop Top และ Crop Bottom นะครับ โอเค แล้วก็เอามาสักประมาณนี้ แล้วก็มาที่ Crop Top 132 โอเค เขาก็จะสร้าง keyframe ให้เราเลยนะครับ มาที่ Crop Bottom นะครับ 132 Enter ลอง Playback ดูครับ เห็นไหมครับ เขาก็จะเป็นแอนิเมชันเข้ามานะครับ ซึ่งก็นิยมใช้เหมือนกันนะครับ วิธี crop แบบนี้ ก็มาที่ท้ายคลิปครับ โอเค สักประมาณนี้แล้วก็คลิกที่ adjustment clip นะครับ แล้วก็กำหนดจุด keyframe ที่ crop top นะครับ แล้วคลิกที่จุด keyframe แล้วก็ crop bottom ด้วยนะครับ แล้วก็ไปแบบนี้เฟรมสุดท้ายนะครับ ใช้ลูกศรชี้ซ้ายกลับมา 1 เฟรม แล้วก็ reset นะครับ ดับเบิลคลิกที่ crop top โอเค สร้างจุด keyframe แล้ว ดับเบิลคลิกที่ crop bottom นะครับ โอเค ลอง playback ดูครับ รู้สึกว่ามันนานเกินไปครับเสียเวลา ปุ๊บ ผมก็จะลากคล่อมจุด keyframe นะครับ แล้วก็ลากมาทางซ้ายนะครับ โอเค เอาแค่นี้พอเพื่อให้ไม่เสียเวลา playback ใหม่ครับ โอเคนะครับ ก็มี Letterbox เข้ามา ต่อไปก็เป็นการเอา Letterbox ออกไปโดยการใช้ Animation นะครับ โอเค วิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ดีต่อการทำ Animation ของ Letterbox นะครับ โดยส่วนตัวแล้วผมแนะนำว่าถ้าต้องการใช้ Animation ใน Letterbox ผมแนะนำให้ใช้วิธีการ crop โดยใช้ Adjustment Clip ครับ วิธีสุดท้ายก็คือการปรับเซต Timeline Resolution ครับ ก่อนที่เราจะปรับเปลี่ยน Timeline Resolution นะครับ เรามาทำความเข้าใจกับ Resolution กันก่อนนะครับ ตอนนี้ Project Setting Timeline Resolution ของผมเป็น Full HD 1080p ก็จะมีความกว้างเท่ากับ 1920 และความสูงเท่ากับ 1080 นะครับ การที่เราจะทำให้วิดีโอมี Letterbox ขึ้นมานะครับ เราก็ต้องไปลดส่วนสูงของ Resolution ครับ ซึ่งค่ามาตรฐานดั้งเดิมก็จะเป็น 1080 แล้วทีนี้เราจะลดเท่าไหร่ดี ก็ไม่ต้องไปคำนวณอะไรให้ยุ่งยาก เพราะมีข้อมูลมากมายอยู่ในเว็บไซต์ครับ ให้เราเปลี่ยนความสูงเป็น 816 ค่าความสูงนี้ก็จะเป็นค่ามาตรฐานที่ทำให้ไซส์วิดีโอเราเท่ากับการ crop 132 หรือว่าการเปลี่ยน Output Blanking เท่ากับ 2.35 เป๊ะเลยนะครับสำหรับโปรแกรม DaVinci Resolve คุณต้องใช้ค่าตัวนี้ให้เป๊ะๆเลยนะครับ 816 สำหรับข้อมูลในเว็บไซต์นะครับ หลายที่เลยเขาจะให้ความสูงเป็น 817 แต่ใน DaVinci Resolve ก็จะไม่สามารถ Export ค่าความสูงที่ 817 ได้นะครับ เขาก็จะมี Pop up ขึ้นมาเตือนว่าไม่สามารถ Render out ออกไปได้ แต่สำหรับโปรแกรมอื่นยกตัวอย่างเช่น Premiere Pro นะครับ ถ้าคุณใช้ค่าความสูงเป็น 817 จะไม่มีปัญหานะครับ Export ได้ปกติ ดังนั้นโปรแกรม DaVinci Resolve สำหรับ Resolution ที่เป็น 1080p คุณต้องใช้เลข 816 นะครับ ในการลดส่วนสูง โอเคครับ กลับมาที่ DaVinci Resolve นะครับ ให้จำสัดส่วนภาพวิดีโอที่ Viewer ไว้นะครับ ต่อไปก็มาที่รูปเฟืองมุมล่างขวานะครับ คลิกเข้าไป ก็จะมาหน้า Project Setting ให้มาที่แท็บ Master Setting นะครับ Timeline Resolution ตอนนี้เป็น 1920 คูณ 1080 ซึ่งเป็น Standard Full HD นะครับ ให้เรามาเปลี่ยนค่าความสูงนะครับ ตรง 1080 ตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเป็น 816 ครับ ค่าความสูงตรงนี้นะครับ เราสามารถใช้ค่า 818 ก็ได้ หรือว่าอยากให้ภาพดูกว้างกว่านี้ก็เปลี่ยนเป็น 800 ก็ได้ครับ ต่อไปก็มาที่ Image Scaling นะครับ แล้วก็มาที่ Input Scaling Mismatch Resolution Files ตาม Default เขาจะเลือกไว้เป็น Scale Entire Image to Fit เราต้องเปลี่ยนตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่เปลี่ยนจะเป็นอย่างไร ผมคลิกที่ Save นะครับ ดูนะครับ เขาจะฟิตภาพให้เราด้านบนนะครับกับด้านล่าง ส่วนด้านข้างนี่จะมีขอบสีดำทั้งซ้ายและขวาเลยทีเดียว เราไม่ต้องการแบบนี้นะครับ ก็มาที่รูปเฟืองเหมือนเดิมครับ คลิก แล้วก็มาที่ Mismatch Resolution File คลิกที่ Drop Down นะครับ เปลี่ยนเป็น Center Crop with No Resizing คลิกเข้าไปครับ คลิก Save เขาก็จะฟิตภาพทางด้านซ้ายและด้านขวาให้เต็มจอเลยนะครับ ผมขอลดขนาด Viewer นะครับ แล้วมาที่ On Screen Control คลิกที่เครื่องมือ Transform นะครับ ก็จะเห็นว่าวิดีโอของเราถูกตัดด้านบนและด้านล่างไปแล้วนะครับ โอเค ก็จะดูว่าวิดีโอของเรามีความกว้างมากขึ้น ผมขอปิด Transform Tool นะครับ โอเค กด Z ที่คีย์บอร์ดครับ วิธีนี้ก็จะคล้ายๆกับวิธีแรกนะครับ คือถ้าเราเลือกสัดส่วนภาพแบบนี้แล้ว เราจะต้องใช้สัดส่วนภาพนี้ไปตลอดทั้งไทม์ไลน์เลยนะครับ ไม่สามารถจะเอาคลิปที่ 1 เป็นแบบปกติ คลิปที่ 2 เป็นแบบกว้างแบบนี้ไม่ได้ครับ ซึ่งจะแตกต่างจากวิธีภาพนิ่ง PNG หรือว่าการ crop ครับ ประโยชน์ของวิธีนี้ก็คือ ถ้าเราดูวิดีโอในมอนิเตอร์หรือว่าจอภาพที่เป็นมุมกว้างนะครับ เราจะดูภาพวิดีโอได้เต็มจอพอดีเลยครับ แต่สำหรับวิธีก่อนหน้านี้นะครับ ไม่ว่าเราจะดูที่มอนิเตอร์ 16:9 หรืออะไรนะครับ เขาก็จะติดขอบดำด้านบนและด้านล่างอยู่ตลอดเวลา ยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเราดูวิดีโอในโทรศัพท์มือถือรุ่นปัจจุบันนะครับ ก็จะสามารถดูภาพได้เกือบเต็มจอเลยนะครับ แล้วแต่รุ่นโทรศัพท์นะครับ จะติดขอบดำด้านบนด้านล่างนิดหน่อยเท่านั้นเอง ก็คือเราสามารถดูเต็มจอเลย แต่ถ้าเป็นวิธีที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ผ่านมานะครับ เราจะดูยังไงก็จะติดขอบดำด้านบนด้านล่างมาตลอดสำหรับท่านที่ใช้ Resolution ที่ 2K นะครับ ก็จะต้องเซตค่าเป็น 2560 คูณ 1080 สำหรับ 4K ก็เป็น 3440 คูณ 1440 แต่ถ้าใครอยากดูภาพให้เต็มจอของโทรศัพท์มือถือ iPhone นะครับ ก็ปรับเป็น 3440 คูณ 1920 ครับ ก็ลองเลือกใช้ดูนะครับ ว่าวิธีไหนจะเหมาะต่อความต้องการของคุณนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ